คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในใจไหม เสียงที่ไม่ได้มาจากใคร แต่ดังขึ้นมาจากข้างในตัวเราเอง เสียงที่บอกว่า ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม นี่คือโอกาสเดียวในชีวิต ถ้าเคย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เสียงนั้นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่เก่าแก่พอๆกับอารยธรรมมนุษย์ เรื่องเล่าที่ทรงพลังจนสามารถสร้างมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน และทำลายอาณาจักรลงในพริบตา เรื่องเล่าของฟองสบู่ มันไม่ได้เริ่มต้นอย่างอึกทึกครึกโครม ไม่เลย มันมักจะเริ่มจากประกายไฟเล็กๆ เรื่องเล่าแห่งความหวัง ที่แท้จริงอาจเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น่าทึ่ง ที่ดินผืนงามที่ถูกค้นพบ หรือสินทรัพย์รูปแบบใหม่ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ช่วงแรกมันคือบทเพลงที่ไพเราะจับใจ มีเพียงไม่กี่คนที่ได้ยินและเริ่มขยับตัวตามจังหวะ พวกเขาคือคนกลุ่มแรกที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริง พวกเขาศึกษา ลงทุนด้วยความเข้าใจ และผลตอบแทนก็เริ่มผลิบานอย่างงดงาม เหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆแย้มกลีบรับอรุณ แล้วเรื่องเล่าก็เริ่มเดินทาง จากปากต่อปาก จากหน้าจอสู่หน้าจอ บทเพลงที่เคยแผ่วเบา กลายเป็นซิมโฟนีวงใหญ่ที่ทุกคนได้ยิน เพื่อนบ้านของคุณเพิ่งลาออกจากงานประจำ หลังทำกำไรมหาศาลจากสิ่งนั้น คนที่คุณติดตามในโซเชียลมีเดีย โพสต์ภาพชีวิตหรูหราที่ได้มาจากสิ่งนั้น ความรู้สึกกลัวไม่ใช่กลัวที่จะเสียเงิน แต่คือความกลัวที่จะตกรถ เริ่มกัดกินหัวใจเราทีละน้อย เหตุผลที่เคยเป็นเหมือนสมอเรือหนักแน่น เริ่มถูกคลื่นแห่งอารมณ์ซัดจนโคลงเคลง ตรรกะถูกแทนที่ด้วยความหวัง ความหวังที่ขับเคลื่อนด้วยความโลภ ถ้าคนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้สิ เสียงกระซิบในใจดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงตะโกน นี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดครับ เพราะมันรู้สึกดีที่สุด เราไม่ได้กำลังลงทุนในสินทรัพย์อีกต่อไป แต่เรากำลังซื้อเรื่องเล่า เรากำลังซื้อความฝันที่จะรวยเร็ว ราคาพุ่งทะยานราวกับจรวด จนไม่มีใครสนใจแล้วว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันคืออะไร กราฟที่ชันขึ้นทุกวันคือเครื่องยืนยันความฉลาดของเรา บทเพลงดังกระหึ่มจนกลบเสียงแห่งเหตุผลจนมิด เราทุกคนกำลังเต้นรำอยู่ในปราสาทแก้วที่ส่องประกายระยิบระยับ เชื่อสุดหัวใจว่ามันจะคงอยู่แบบนี้ตลอดไป เราลืมไปว่าทุกสิ่งที่ถูกเป่าจนพองโตเกินจริง ล้วนเปราะบาง แล้ววันหนึ่ง ท่ามกลางเสียงดนตรีที่ดังสนั่น กลับมีเสียงเล็กๆที่ไม่มีใครอยากได้ยินดังขึ้น อาจเป็นเพียงเสียงเข็มหมุดที่หล่นลงพื้น ข่าวร้ายเล็กๆที่ถูกมองข้าม บริษัทหนึ่งที่กำไรไม่เป็นไปตามคาด หรือแค่ใครสักคนที่มีอิทธิพล เริ่มตั้งคำถามดังๆว่า นี่มันสมเหตุสมผลจริงๆหรือ นั่นคือทั้งหมดที่ต้องใช้ครับ เสียงเล็กๆนั้นสร้างรอยร้าวที่มองไม่เห็นบนปราสาทแก้วของเรา ความเชื่อมั่นที่เคยเป็นปูนประสานเริ่มสั่นคลอน คนที่เคยแย่งกันซื้อเริ่มแย่งกันขาย ความโลภที่เคยผลักดันเราให้บินสูงขึ้นไป ได้กลายร่างเป็นอสุรกายตนใหม่ที่ชื่อว่าความกลัว และมันฉุดเราดิ่งลงมาเร็วกว่าตอนขึ้นหลายเท่าตัว บทเพลงแห่งความหวังกลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน การเต้นรำกลายเป็นการวิ่งหนีตายเหยียบกันอลมาน ปราสาทแก้วที่เคยงดงาม พังทลายลงเหลือเพียงเศษซากในชั่วข้ามคืน พายุสงบลง เหลือเพียงความเงียบงัน และบทเรียนที่จารึกไว้ด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด หลายคนมองว่าฟองสบู่คือหายนะทางเศรษฐกิจ แต่สำหรับผมมันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนธรรมชาติของมนุษย์ได้ชัดเจนที่สุด มันไม่ได้สอนเราเรื่องการเงินหรือเศรษฐศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่มันสอนเรื่องใจของเราเอง มันสอนให้เห็นว่าความโลภและความกลัวทนพลังแค่ไหน มันสอนให้รู้ว่าการยืนหยัดในเหตุผลของตัวเอง ท่ามกลางเสียงตะโกนของคนส่วนใหญ่มันยากเย็นเพียงใด แล้วเราจะเห็นสัญญาณเตือนได้อย่างไร จงฟังครับ ไม่ใช่แค่ฟังข่าว แต่ฟังเสียงข้างใน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรื่องเล่ามันน่าฟังกว่าตัวเลข เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนรอบตัวคุณพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกกดดันให้ต้องรีบเข้าไปมีส่วนร่วม นั่นคือเสียงกระซิบเตือนภัยครั้งแรก เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลตอบแทนมันดูดีเกินจริง จนคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะทางการเงิน นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นดิน แต่กำลังลอยอยู่ในฟองสบู่ที่ใกล้จะแตกเต็มที คำถามสำคัญจึงอาจไม่ใช่ฟองสบู่ลูกต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่คือเมื่อเสียงกระซิบแห่งความโลภดังขึ้นในใจเรา ครั้งหน้า เราจะเลือกฟังเสียงนั้น หรือจะเลือกฟังเสียงแห่งสติปัญญาที่นิ่งและลึกกว่าของตัวเอง คำตอบของคำถามนี้มีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้ครับ